ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนะเพราะว่าวันนี้เขามี
พระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดตลาด
การเปิดตลาดเกษตรนะฮะซึ่งนำเอาสินค้าต่างๆหลากหลายครับซึ่งในวันนี้ครับมีทางท่าน
กระทรวงเกษตรมีนโยบาย สนับสนุนการจัดตลาดเกษตรกรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีช่องทางการตลาดและสถานที่จำหน่าย
รองสมชายวิทย์ดำรงนะครับเป็นประธานในพิธีนะฮะ
ผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตรโดยเฉพาะสินค้าการเกษตรที่ผลิตตามระบบ
แล้วก็มีคุณรัศมีเดือนนะครับเป็นผู้กล่าวรายงานจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวไปฟังสักหน่อยครับ
คุณภาพปลอดภัย ก่อนได้พบปะกับผู้บริโภค ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันทำให้เกษตรกรสามารถพัฒนาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและปริมาณสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ในขณะที่ผู้บริโภคก็เกิดความมั่นใจในคุณภาพของความปลอดภัยของสินค้า ส่งผลให้เกษตรกรสามารถช่วยเหลือตนเองให้มีความเข้มแข็งในการพัฒนาและพัฒนาสินค้าเกษตรที่ดี เกษตรกรเป็นผู้ผลิตด้วยกระบวนการที่มีคุณภาพปลอดภัยและมีมาตรฐานตรวจสอบได้ และที่สำคัญเกษตรกรเป็นผู้มาจำหน่ายโดยตรง ภายใต้สโลแกนของกระทรวงที่ว่าเกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัย การจัดตลาดเกษตรกรกำหนดจัดทุกวันโดยเปิดตลาดตั้งแต่ 08.00 น. ถึง 20.00 น. ณ บริเวณหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมแห่งนี้ ซึ่งในการดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตในพื้นที่ บุคลากรที่ช่วยดูแลการผลิตในเบื้องต้น ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข้าราชการจังหวัดนครพนม ได้มอบเกียรติบัตรอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และกระเป๋าเอกสารชุดความรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และกล่าวเปิดการจัดตลาดเกษตรกรตลอดจนกล่าวปราศัยกับพี่น้องเกษตรกรที่มาจำหน่ายสินค้าในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
5 นายธนชิตสิงห์บุตร 6 นางวิลาวันคำด่าง 7 นายลำพูนโมสา 8 นายนันทวัฒน์สิงห์งอย 9 ละมี 43 นางสาวเดือนพรหมแสง 44 นายสมชายบางชมโพ 45 นายทวิตภู 52 นายพิชิตแพงคำฮัก
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน สำคัญและก็วันที่จะมีประโยชน์ สำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม เป็นช่องทางทางเลือก ของพี่น้องประชาชน ในการที่จะจับจ่ายซื้อขาย สินค้าโดยเฉพาะยิ่งสินค้าการเกษตร ตลาดนี้มีเป้าหมายคืออยากจะให้เกษตรกรเนี่ยได้มี เอาผลผลิตต่างๆเนี่ยที่จะได้ราคาที่ไม่สูงนัก คนที่ได้ราคาสูงที่สุดคือคนกลางยี่ปัวซาปัวอะไรต่างๆที่รับมาขายเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรแต่ว่ากำไรต่อหน่วยกำไรต่อผลผลิตเนี่ยจะได้สูงกว่าเพราะงั้นถ้าเกษตรกรตัวจริงของเราเนี่ย ได้นำสินค้ามาขายนะครับก็จะทำให้มีรายได้ที่ดีขึ้นมากกว่า
ท่านแค่แตะเอาก็พอนะครับหนัก
งานแรกครับก่อนที่จะเปิดนี่เขามีของที่ระลึกสำหรับประธานนะฮะ
<laughs> หนักมาก
ถ้าว่ามีการมอบของที่ระลึกประธานอาจจะไม่เปิดก็ได้
ครับเจ้าหน้าที่ของเราดูแลกระเช้าของท่านประธานด้วยครับขอเรียนเชิญท่านประธานตัด ครับก็ขอเรียนเชิญท่านประธานได้เยี่ยมชมในร้านและก็นอกร้านนะครับ ร่วมกับ
และด้านในนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมี จำหน่ายตลอดทั้งในข้างนอกแล้วก็อยู่ทางด้านหน้าด้วยท่านเรามายังไงฮะอันนี้เป็นเห็นบอกว่าแตงโมนครพนมนี่มีรสอร่อยที่สุดแล้วก็ขายดีที่สุดเป็นไงครับ
แตงโมนี่เขาเรียกว่าแตงโมเงินล้านนะฮะศรีสงครามก็เป็นกลุ่มที่มีการปลูกแตงโม แล้วแตงโมที่เนี่ย สำคัญที่สุดก็คือมีรสชาติหอมหวาน เนื่องจากว่าอุณหภูมิที่แตกต่างกันระหว่างกลางวันและกลางคืน เกินกว่า10 องศา นอกจากนั้นสำคัญที่สุดจริงๆก็คือกินแตงโมอันนี้ปลอดภัย เพราะจริงๆแล้วแตงโมเนี่ยจะเป็น พืชที่สะสมสารพิษเยอะ แต่แตงโมศรีสงครามเนี่ยจะมีการควบคุมในเรื่องของกระบวนการการผลิตทั้งหมด แล้วว่าถึงเวลาในการวางจำหน่ายแล้วสารเคมีที่ใช้ทุกอย่างนี่จะหมดสิ้นไปก่อนนะฮะเพราะงั้นก็เป็นสิ่งที่การันตีได้ ตอนนี้ก็มีการไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะงั้นเราก็อยากจะให้คนนครพนมเนี่ยได้ทานของดีๆ แล้วก็มีคุณภาพ เพราะงั้นก็เชิญมาที่ตลาดเกษตรกรแห่งนี้นะครับ ทุกวันครับจะมีผลผลิตที่ปลอดภัย
ครับ
แล้วก็เกษตรกรตัวจริงเป็นคนขายครับ
และทางจังหวัดได้ส่งเสริมยังไงบ้างครับ นอกจากที่เขาทำอยู่แล้ว
คือเดิมทีเนี่ยกลุ่มเกษตรกรที่ศรีสงครามเป็นกลุ่มที่ไม่ใหญ่นัก ทางจังหวัดก็ได้มีการสนับสนุนโดยการได้ไปให้ความรู้ด้วย แล้วให้มีการจัดตั้งในเรื่องของกลุ่มผู้ประกอบการเรื่องแตงโมนี่เพิ่มเติมขึ้น ขณะนี้ก็มีการขยายพื้นที่ในส่วนของการผลิตเนี่ยมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมากขึ้นเพิ่มเติมนะครับ เรียกว่าครอบคลุมทั้งอำเภอศรีสงครามแล้วก็อำเภอใกล้เคียง ขณะเดียวกันสิ่งที่เราพยายามควบคุมก็คือในเรื่องของปริมาณให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมขณะเดียวกันคุณภาพเป็นสิ่งที่ต้องการันตีว่าคนที่ทานแตงโมศรีสงครามแล้วเป็นแตงโมที่ปลอดภัยจริงๆนะฮะไม่ใช่แตงโมที่มีแต่สารพิษนะครับ เพราะงั้นยืนยันได้การันตีได้นะครับ มีตารับรองประกันคุณภาพครับ
ทำมาจากข้าวเพื่อเป็นการ ใช้ในการปราบศัตรูพืชครับ ผมไม่เชื่อนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาที่สำนักงานเกษตรมันต้องหาข้อมูลตรงนี้ให้ได้ครับ เดี๋ยวมารู้จักกับน้องคนนี้ฮะชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวกุลธิดาประพฤติชอบค่ะ กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าไตรโคดาม่าอะไรที่เดอร์มาอะไรที่ว่าเนี่ยมันขั้นตอนมันเป็นยังไงครับมันเริ่มจากไหนคะ
ค่ะ ขั้นตอนก็คือเราจะใช้ปลายข้าวนะคะ อัตราส่วนนะคะ ข้าว3ส่วนต่อน้ำ2ส่วนนะคะหุงในหม้อข้าวให้ข้าวดีดนะคะ เสร็จแล้วตักใส่ถุงนะคะ ทิ้งไว้ให้ข้าวอุ่นนะคะ
อันตรงนี้ไม่ต้องสุกมากใช่ไหมหาม
กึ่ง
เปิดดูสิคะ
ค่ะกึ่งสุกกึ่งดิบค่ะข้าวก็จะเป็นเม็ดร่วนๆอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ คือไม่สุกมาก
ค่ะไม่สุกมากค่ะ
แล้วมาใส่ถุงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใส่ถุงค่ะ ทิ้งไว้ให้อุ่น
ใส่ถุง
เหยาะ
นานไหมคะ
ไม่นานค่ะประมาณ10-15 นาทีเสร็จแล้ว
แค่นั้นเองเสร็จแล้วมาใส่สารอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ใส่หัวเชื้อค่ะหัวเชื้อแห้งนะคะเอามาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ
โอ้ เอามาจากไหนคะหัวเชื้อ โอ้ครับมีที่เดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ มีที่เดียวค่ะ
โอ้แล้วเขาผลิตจากอะไรรู้ไหม
อันนี้ก็คือเขาจะเลี้ยงเชื้อนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนมากก็คือจะเลี้ยงจาก เขาเรียกเป็น อาหารเลี้ยงเชื้อนะคะเสร็จแล้วก็จะทำให้เป็นเชื้อแห้ง
โอ้ครับผมเอาเป็นว่าอีวิชาการหนึ่งแล้วกันเรามีหัวเชื้ออ่ะ
ค่ะ ค่ะมีหัวเชื้อเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วใส่ตรง ใส่ตรงมันในนี้
พอข้าวอุ่นนะคะ ก็เหยาะใส่นะคะ
ค่ะ
ในถุงนะคะ
อ่าฮะ เหยาะเลยฮะ เอา เหยาะเข้าไปเอาใช่ใช่ใช่
ค่ะอันนี้มีรูไว้แล้วนะคะ ค่ะ
เหยาะเข้าไปแล้วก็พับ
ค่ะ เสร็จแล้วก็มัดปากถุงนะคะ
อ่าฮะ แล้วไงคะ
ใช้เข็มนะคะ
โอเค
เจาะรู 15-30 รูนะคะ
โอ้เจาะทำไมคะ
เพื่อให้มันระบายน้ำกับให้มันมีอากาศผ่านเข้าไปในเชื้อนะคะ
โอ้เอาครับผม มันจะได้มีทำปฏิกิริยานะคะอ่ะแล้วตอน
ค่ะเสร็จแล้วทิ้งไว้นะคะ
อ่า
7 วันจะได้เป็นเชื้อสีเขียวตัวนี้
อ๋อนี่เลยมาเป็นคนละสีเลย
ค่ะใช่
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้แล้ว
นำไปใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ
โอ้ครับผมครับ และตรงนี้เขาใช้กับพวกพืชพวกไหนได้บ้าง
ใช้ในข้าวในยางพาราในพืชผักนะคะ
อะไรเช่นมันเป็นโรคอะไรคะ
ถ้าในยางพาราก็คือโรคเส้นดำนะคะหรือว่าโรครากเน่าโคนเน่านะคะ
อ่าฮะ อ๋อครับผมและในข้าวล่ะ
ในข้าวก็คือโรคไหม้ข้าวค่ะ
ในผักล่ะที่กำลังจะปลูกกันเนี่ย
ในผักนะคะก็คือเป็นโรคเน่าโรคผลเน่าหรือโรคกุ้งแห้งของพริก
อืม
หรือว่าในมะเขือเทศ
ครับผมครับหนังเค็มนี่ที่นี่อร่อยมากหนังเค็มที่ทำจากหนังอะไรครับ
ค่ะ
หนังควายเหรอ ว้าว เขาไปทำอะไรบ้างเนี่ย ขี้เหล็กเหรอ สูตรบ้าน มาจากบ้านกูชิม เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้เคล็ดลับ การทำหนังเค็มให้อร่อยนี่ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะครับเรื่องยากนะฮะและที่อร่อยที่สุดมีอยู่สองที่ที่บ้านกุฉิมท่าพนมแล้วก็ที่บ้านน้อยชลประทานเพราะเขามาจากที่เดียวกัน เนี่ยอันละ10 บาทเท่านั้นเองครับอร่อยมากใส่แกงขี้เหล็กโน้สุดยอด
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนครพนม ซึ่งจะมีอยู่2ตัวก็คือสับปะรดท่าอุเทนกับลิ้นจี่นพ.1นะครับเป็นเราได้ยื่นจดทะเบียนแล้วขณะนี้ได้รับอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของทางจังหวัดนครพนม
แสดงว่าสินค้าเกษตรของเรานี่มีดีเยอะนะทั้งสับปะรดทั้งไอ้
เยอะ
ลิ้นจี่แล้วก็มีทั้งแตงโมที่ว่าเมื่อกี้นะฮะ
ครับนั่นคือเรามีดินที่ดีไงสภาพอากาศดินน้ำลมไฟทอง คือเลข5เนี่ยดินเนี่ยคือเป็นตัวที่ทำให้เกิดผลผลิตที่ดีเรามีข้าวหอมมะลิที่ชนะเลิศ 3-4 ปีซ้อนนะฮะเรามีผลไม้ที่บางคนนึกว่าไม่มีลิ้นจี่นครพนมสับปะรดท่าอุเทนแตงโมเงินล้านนะฮะมีหลากหลายอย่างนะครับ ทั้งในส่วนของสัตว์เองเราก็มีโคขุนนะฮะโคขุนนาแกไก่งวงนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิดรายได้เพราะงั้นช่องทางหนึ่งทางเกษตรกรก็คือต้องปรับเปลี่ยนแทนที่เราจะปลูกข้าวอย่างเดียวเราต้องมีอาชีพอื่นๆมาเป็นอาชีพเสริมและดีไม่ดีรายได้ดีกว่าอาชีพปลูกข้าวด้วยครับ
อ่ะ แล้วใครมาที่หน้าสำนักงานเกษตรเขาก็จะได้ซื้อสินค้าเหล่านี้ครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันนี้แหละเป็นต้นไปที่ท่านดูพร้อมพันธ์ทีวีเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อสินค้าเกษตรได้อันนี้จาก ดอนนางหงนะครับก็ถ้าหากว่าไป ดอนนางหงข้างทางนี่ก็จะได้ซื้อพวก หมักอึนะฮะแล้วก็ ฝัก หมักฟักแล้วก็หอมกระเทียมนะฮะ แสนพันเลยคะเอา นี่ ของดีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ข้าวเขาเรียกข้าวอะไรนะข้าวอะไรนะคะ ข้าวกล้องนะ ข้าวอะไรนะลิลี่อะไรเนี่ย ไลเบอรี่นะฮะ แล้วก็สินค้าทุกอย่างมาซื้อได้ครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันนี้แหละเป็นต้นไป อ้าวเจ้าเก่าน้องสโนนะครับนี่สุดยอดเลยนะฮะ ทุกที่ขอให้บอกข้าพเจ้าเอาไปขายเพราะเขาทำได้ครับบ้านหนองสโน ครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่ทางท่านรอง สมชัยวิทย์ดำรงได้พูดนะครับเรามีทั้งแตงโมเรามีทั้ง สับปะรดและอื่นๆที่ดีๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับก็เลยอยากจะเรียนถามทาง วันนี้รักษาการเกษตรจังหวัดชื่ออะไรคะ
ค่ะ รัศมีเดือนจิตชื่นค่ะเป็นหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศค่ะ
ครับผมครับ ครับผมและที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เพื่อตอบสนองต่อผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตเองผู้ผลิตก็ปลอดภัย ผู้บริโภคก็ปลอดภัยเพราะว่า สินค้าที่นำมาขายเนี่ยในงานนี้ในวันนี้นะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยจากสารเคมีเรามีการทดสอบจากทาง สาธารณสุขนะคะทดสอบในผลผลิต ทุกขั้นตอนก่อนจะมานะคะ
เอาเป็นว่าสินค้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น พืชผักอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนี้นะปลอดสารพิษ
ค่ะ ค่ะ
นะผ่านการทดลองทดสอบมาจากสาธารณสุขแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าคุณอยากจะเอามาขายเอามาขายเชิญชวนมาก็เอามาขายไม่ใช่
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าคนที่มาขายก็ต้องเป็นเกษตรกรผู้ผลิตจริงๆเป็นเกษตรกรตัวจริงนะคะเพราะว่าเรามีสโลแกนว่าเกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัย
ครับ อย่างนี้ใช่ไหมคะและราคาแล้ว
ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะราคาไม่แพง
นะ
ราคาสินค้าทุกอย่างนี่ถูกกว่าท้องตลาดแล้วปลอดภัยด้วยมั่นใจค่ะเพราะว่าอย่าง
มั่นใจนะ แล้วเราจะวางขายยังไงหนู
เราจะขายทุกวันตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง2ทุ่มเราจะมีทั้งอยู่นอกตัวอาคารและในตัวอาคาร
สำนักงานเกษตรเนี่ยนะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับท่านต้องการที่จะซื้อผักผลไม้อะไรต่างๆไปทานที่เป็นผักปลอดสารพิษมาที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับเพราะว่าคุณ
รัศมีเดือนจิตชื่นการันตีค่ะ
เขารับประกันคุณภาพ ครับ ครับผมครับ